ทาง L P N น่ะรวบรวมที่ดินได้ค่อนข้างเก่งอ่ะก็คือประมาณสัก
ครับ
ยี่สิบ ไร่ครึ่งได้อ่ะถือว่าเป็นสเกลที่ใหญ่มากๆ
อืม ครับผม
เขาก็เลยอยากให้ส่วนกลางให้กับลูกบ้านเยอะๆหน่อยเป็นพิเศษนะครับโครงการเนี่ยมีการกระจายพื้นที่สีเขียวไว้ตามจุดต่างๆของตัวอาคารเนี่ยมากถึง
ฮะ
หก ไร่เลยนะฮะ
ครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยเขาจะมีราคาเริ่มต้นที่จับต้องได้ง่ายมากๆพี่ปั้น
ครับ
อยู่ที่ประมาณสักหนึ่งล้านบาทเท่านั้นเอง
อ่า The Sneak วันนี้นะครับพวกเราสองคนอยู่กันที่จังหวัดชลบุรีนะฮะซึ่งตรงนี้นะครับก็คือโซนของนิคมอุตสาหกรรมอมตะนครซิตี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นนิคมขนาดใหญ่มากๆนะครับด้านในเนี่ยมีบริษัทประมาณถึงหกร้อยบริษัทนะฮะและมีประชากรเนี่ยประมาณ
ชลบุรี ครับ อืม ครับ
สองแสน คนขึ้นไปด้วยนะครับซึ่งวันนี้เราจะพามาดูโครงการคอนโดใหม่แบรนด์ใหม่นะฮะที่มีชื่อว่า EARN by L P N จาก L P N Development นะครับทางโครงการเนี่ยเขาจะเปิดตัว Pre-sale อย่างเป็นทางการในช่วงปลายเดือนกันยายนนี้ครับ
ครับ แล้วก็โครงการนี้นะครับเขาถือว่าเป็นโปรเจกต์ขนาดใหญ่แบบที่ยังไม่เคยมีมาก่อนเลย เพราะว่าเขาตั้งอยู่บนพื้นที่ดินประมาณสัก
อืม
ยี่สิบ ไร่ครับ
โอ้
ทำให้เขามีพื้นที่สำหรับทำพื้นที่สีเขียว แล้วก็ facility ภายในโครงการเยอะเป็นพิเศษถึง
อืม
หก ไร่เลยครับ
ครับผม
รายละเอียดโครงการจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวตามพวกเราเข้าไป sneak กันเลยครับ
ไปครับ ก่อนอื่นครับขอพูดถึงภาพรวมของทำเลโครงการนี้สักนิดนึงก่อนนะครับตอนนี้เรามายืนอยู่ตรงถนนที่เรียกว่าถนนบ้านเก่าห้าแต่ว่าตัวโครงการเองอ่ะตั้งอยู่ในซอยนี้ก็คือซอยเรืองอลามนะฮะ
ครับ ครับผม
เราขับรถเข้าไปประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรปั๊บจะเจอกับผืนที่ดินของโครงการอยู่สองฝั่งเลย
ครับ
ฝั่งขวาประมาณสักห้าไร่ฝั่งซ้ายประมาณสักสิบห้าไร่นะครับแต่นอกจากนี้ซอยเรืองอร่ามเองอ่ะถ้าเรามุ่งหน้าตรงไปอ่ะยังสามารถไปทะลุออกถนนเลียบมอเตอร์เวย์ได้ด้วยนะครับแต่ว่าใจความที่สำคัญก็คือถนนบ้านเก่าห้าตรงนี้
ครับ อืม ครับ
อันนี้เป็นถนนที่สำคัญมากๆ เขาจะเชื่อมตั้งแต่ถนนสุขประยูรด้านหน้าเลย
ครับผม
และทะลุผ่านตัวใจกลางอมตะนครไปโผล่ถนนบ้านเก่าได้เลยครับ และนอกจากนี้นะครับทำเลของโครงการเนี่ยยังสามารถใช้ทางด่วนมอเตอร์เวย์นะฮะในการไปกรุงเทพหรือกลับมาจากกรุงเทพได้ค่อนข้างง่ายอย่างเมื่อเช้าเราก็มาจากมอเตอร์เวย์เหมือนกันลงตรงด่านพานทองนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็มาถึงตัวโครงการอะระยะทางประมาณแค่สามกิโลเมตรครึ่งเท่านั้นเองครับ
ใช่ครับ และอย่างที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือปากซอยทางเข้าโครงการแบบที่พี่ปั้นบอกไป
อ่า
บนถนนบ้านเก่าห้านะครับ
ครับ
อยากให้ทุกคนสังเกตนิดนึง ด้านหลังของเราตรงนี้จะมีแยกสี่แยกตรงนี้นะครับ
อ่า
ถ้าเลยสี่แยกตรงนี้ไปเนี่ยก็จะเป็นเขตของนิคมอุตสาหกรรมอมตะนครแล้วครับ
อ่า
จะเป็นส่วนของปากทางเข้าโซน A เฟสสี่นะครับ
ครับผม
ซึ่งมีระยะห่างจากตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรหรือว่าห่างจากตัวโครงการประมาณ
อืม
สามร้อย เมตรเท่านั้นเองครับ
ใช่
และบนถนนบ้านเก่าห้านี้เองนะครับ ก็มีความอุดมสมบูรณ์มากๆเลย
ครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นอาคารพาณิชย์ทั้งนั้นนะครับ เราจะเห็นบรรยากาศค่อนข้างคึกคักเลย
ครับ
ทั้งร้านอาหารนะครับ ที่เราไปเลือกกันมาช่วงกลางวันเนี่ย
เลือกแทบไม่ถูกเลยมีเยอะมาก
ใช่ มีให้เลือกเยอะมากๆครับ รวมถึงจะมีคาเฟ่ ธนาคาร ร้านขายอุปกรณ์ต่างๆนะครับ แล้วก็มินิมาร์ทให้เราเลือก
อืม
แล้วก็จะมีตลาดบ้านศรีรัชชา กับตลาดนัดลุงชัยอยู่ใกล้ๆด้วยครับ
ครับผม
หรือขยับออกไปนิดเดียวนะครับ บนถนนสุขประยูรเนี่ยระยะประมาณสัก สามถึงห้า กิโลเมตร เราจะเจอความอุดมสมบูรณ์ในสเกลที่ใหญ่ขึ้นนะฮะ
อืม
อย่างเช่นพวกห้างโรบินสันไลฟ์สไตล์
อ่า
โฮมโปรแจ๊สวิลเลจนะครับดูโฮมแล้วก็พวกร้านอาหารแนวบุฟเฟ่หรือว่าสวนอาหารใหญ่ๆ ก็อยู่ในโซนนี้ด้วยครับ
ทุกคนครับก่อนที่จะมาดูโครงการนี้นะฮะพวกเราสองคนได้ทำการ survey ตลาดคอนโดมิเนียมในละแวกนี้เหมือนกันนะครับก็พบว่าจริงๆแล้วในโซนของนิคมอุตสาหกรรมอมตะนครซิตี้ตรงเนี้ยก็มีคอนโด
ครับ
low rise อยู่เหมือนกันแต่ว่าเกือบทั้งหมดเลยจะเป็นสเกลที่ดินขนาดเล็ก
อืม ครับผม
ก็เรียกว่ามีตึกอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสาม อาคารไม่เกินนี้แหละ
ครับ
ทำให้คอนโด low rise ในโซนเนี้ยส่วนใหญ่จะเป็นแบบไม่มีส่วนกลางเลยหรือว่ามีส่วนกลางไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ว่าทาง
อืม ไม่ได้เยอะ
L P N เนี่ยเรียกว่ารวบรวมที่ดินได้ค่อนข้างเก่งอ่ะก็คือประมาณสัก
ครับ
ยี่สิบ ไร่ครึ่งได้อ่ะถือว่าเป็นสเกลที่ใหญ่มากๆ
อืม ครับผม
อยากพอเขาได้ที่ดินมาใหญ่ขนาดเนี้ยเขาก็เลยอยากให้ส่วนกลางให้กับลูกบ้านเยอะๆหน่อยเป็นพิเศษนะครับโครงการเนี่ยมีการกระจายพื้นที่สีเขียวไว้ตามจุดต่างๆของตัวอาคารเนี่ยมากถึง
ฮะ
หก ไร่เลยนะฮะแต่ว่าจุดที่เราเห็นหลักๆก็คือจะอยู่ระหว่างโซนอาคารพักอาศัยตรงนี้
ครับ อืม
อ่าก็จะมีล้อมรอบเลยตรงนี้ก็จะมีพื้นที่สีเขียวระหว่างอาคาร
ครับ
ให้ลูกบ้านอ่ะมาเดินเล่นมานั่งเล่นพักผ่อนได้นะครับแล้วผมก็ชอบตรงนี้ด้วยมี
ครับผม
jogging track ด้วยปะ
อืม
ให้ลูกบ้านเนี่ยเปลี่ยนไปกับเขาเรียกว่าวิ่งด้านล่างบ้านของเรานะฮะจริงๆตรงนี้ถ้าเราวิ่งรอบนึงเนี่ยระยะทางอยู่ที่ประมาณสักสามร้อยห้าสิบเมตรจะวิ่งวน
ครับ ครับผม
loop ไปเรื่อยๆก็ได้นะสามรอบก็โลนึงแล้ว
อืม ครับ
<laughs> แล้วก็นอกจากนี้นะครับเขาจะมีการแบ่งพื้นที่เอาไว้ให้เป็นสนามฟุตซอลให้กับลูกบ้านมาทำกิจกรรมร่วมกันได้อ่าใช่มาชวนเพื่อนๆมาเตะบอลกันข้างๆกันเนี่ยก็จะมีโซนพื้นที่เป็นเครื่องออกกำลังกายกลางแจ้งอยู่ด้วยครับ
อ่ามาเตะบอลเป็นแก๊งกัน ใช่ครับ แล้วนอกจากพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่แล้วนะครับเขาจะมีพื้นที่ของ
ครับ
Facility หลักมาให้ใช้งานด้วย
อืม
โดยจะเป็นอาคารสันทนาการ สอง ชั้นที่ตั้งอยู่ด้านหน้าตรงนี้ครับ
อ่าตรงนี้เลย
สามารถใช้งานได้ทั้งสองฝั่งเลย ภายในอาคารนะครับจะเป็นพื้นที่ลักษณะที่เป็นพื้นที่ต้อนรับ แล้วก็จะมีส่วนของห้องซักผ้าหยอดเหรียญมาให้นะฮะ
อ่า ครับ
รวมถึงจะมีพวกนิติบุคคลแล้วก็พื้นที่รับพัสดุด้วย จากนั้นจะมี
อืม
vending machine ด้วย เวลาที่เราหิวขนมน้ำก็สามารถมาหยอดเหรียญได้
อ่า หยอดเหรียญกดตรงนี้ได้
ใช่ครับ แล้วก็ด้านนอกนะครับจะเป็นส่วนของสระว่ายน้ำระบบเกลือแบบ
อืม
free form นะครับที่จะมีขนาดประมาณสัก
ครับ
เจ็ดจุดห้าคูณยี่สิบห้า เมตร
คุยเรียกว่าเป็นความยาวแบบ half Olympic size เลยนะ
ใช่ครับ สามารถว่ายออกกำลังกายได้ แล้วก็มีพื้นที่นั่งเล่นพักผ่อนด้วย
อ่า
ส่วนชั้น สอง ของอาคารนะครับ จะมีส่วนของห้อง co-living ตรงนี้จะเป็นห้องที่เราสามารถมานั่งเล่นพักผ่อนได้เอางานมานั่งทำก็ได้
อืม อ่า ก็เรียกว่าเป็นล็อบบี้อีกอันหนึ่งที่มันมีความเป็นส่วนตัวขึ้นแล้วล่ะอยู่ชั้นบนด้วย
เพราะว่าถูกยกมาข้างบนใช่ไหมครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเขาจะเป็นส่วนของห้องฟิตเนสตรงนี้เนี่ยภายในจะมีเครื่องเล่นประมาณสัก
อืม ครับ
สิบสี่ เครื่องครับ ให้เราสามารถออกกำลังกายได้
ครับผม
นอกจากนั้นนะครับ อีกฝั่งหนึ่งของตัวอาคารเนี่ยที่โซนอาคารดีนะครับเขาจะมีแนวร้านค้าที่จัดมาให้ถึง
อืม
สิบสี่ ช็อปเลยพี่ปั้น
อ่าตรงนี้จะอยู่ติดกับถนนเรื่องอารามเลย
ใช่ครับ มีที่จอดรถให้เรียบร้อยโดยสิบสี่
ครับ
ช็อปนี้นะครับเขาจะเป็นการปล่อยเช่าของทาง L P N
อืม
เขาจะปล่อยให้ลูกบ้านหรือว่าคนนอกเนี่ยสามารถมาเช่าพื้นที่แล้วก็เปิดเป็นร้านค้าได้นะครับซึ่งร้านค้าเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นร้านค้าที่คอยอำนวยความสะดวกลูกบ้าน
อืม
พวกร้านสะดวกซื้อ
อืม
ร้านอาหารหรือว่าร้านส่งพัสดุเป็นต้นครับ
เรียกว่าเป็นร้านที่มีประโยชน์ต่อการอยู่อาศัยของลูกบ้านนั่นเองนะฮะ
แน่นอนครับ
ก็พูดถึงอย่างหนึ่งที่น่าสนใจของโครงการนี้ก็คือเรื่องของการจอดรถครับ
อืม
โครงการเนี่ยคือจะมีเอ่อเรียกว่าพื้นที่จอดรถอะเยอะมากๆก็คือสามารถจอดได้สองฝั่งเลยนะฝั่งที่ดินฝั่งนี้คือประมาณห้าไร่ใช่ไหมฝั่งนี้ประมาณสิบห้าไร่ตรงพื้นที่กลางแจ้งทั้งหมดอะเป็นพื้นที่จอดรถที่เราสามารถจอดได้แต่ที่สำคัญคือเขาอะจะทำหลังคาคลุมมาให้ด้วย
ครับ ครับผม อืม มีหลังคามาให้
มันจะคล้ายๆกับ feel แบบโลตัสหรือเปล่าที่บังแดดบังฝนได้นะครับโดยที่โครงการนี้นะครับเราสามารถจอดในส่วนของรถยนต์ได้เนี่ยประมาณ
อ่าประมาณนั้นครับ
สี่ร้อยเจ็ดสิบหก คันนะครับ
อืม
แล้วก็มีการแบ่งเตรียมพื้นที่สามารถจอดซ้อนคันได้อีกด้วยนะฮะซึ่งพอจอดซ้อนคันเนี่ยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์รวมๆกันแล้วประมาณ
ครับ
สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน
ครับผม
ยังไม่หมดแค่นี้นะครับเขามีการแยกโซนของที่จอดรถมอเตอร์ไซค์อ่ามาอยู่ตรงโซนนี้ด้วยเพราะว่ากลุ่มคนที่อยู่ในโซนของนิคมอุตสาหกรรมอมตะนครอ่ะหลายๆท่านอ่ะขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำงานเพราะมันสะดวกแล้วก็
อืม จักรยานยนต์อ่า ครับ ครับ อยู่ข้างๆนี้เอง
จอดหาของกินง่ายนะฮะ
ครับผม
ที่จอดมอเตอร์ไซค์ไม่น้อยเลยนะฮะเขาเตรียมไว้ให้ประมาณห้าร้อยยี่สิบคันแล้วก็ยังมีตัวที่เป็นหลังคาคลุมเช่นเดียวกับรถยนต์ด้วยครับ
สำหรับรูปแบบห้องพักอาศัยของโครงการนี้นะครับเขาจะมี สาม รูปแบบหลักๆ ก็คือห้องสตูดิโอ
อืม
ห้อง one bedroom นะครับ แล้วก็ห้อง one bedroom plus ครับ
ครับ
โดยจะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ล้านบาทนะครับ แล้วก็ราคาเฉลี่ยต่อตารางเมตรทั้งโครงการของเขาจะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นหกพัน บาทครับ
อ่านอกจากห้องรูปแบบสามแบบหลักที่ปาร์คบอกไปแล้วนะจริงๆโครงการนี้มีห้องรูปแบบพิเศษด้วยที่ลงท้ายด้วยคำว่า
อืม
Terrace
ครับ
ซึ่งแปลว่าระเบียงนั่นเองนะครับห้อง
อืม
Terrace เนี่ยจะอยู่ที่ชั้นหนึ่งนะฮะของทุกๆอาคารนะครับซึ่งจะเป็นห้องที่มีระเบียงใหญ่เป็นพิเศษ
ครับ อ่า
อ่าเหมาะสำหรับใครเนี่ยอยากได้วิวสวนที่ชั้นหนึ่งแล้วออกไปใช้พื้นที่ระเบียงทำประโยชน์ต่างๆเนี่ยก็จะเหมาะเลยนะครับ
ครับ ครับผม
และที่อยู่ด้านข้างพวกเราตรงนี้นะฮะก็คือห้องตัวอย่างของโครงการนี้นะครับทำมาทั้งหมดถึงสามห้องด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูห้องแรกนะฮะซึ่งเป็นห้องใหญ่สุดของโครงการนี้ก็คือ
ครับ อืม ครับ
one bedroom plus ขนาดเนี่ยอยู่ที่ประมาณสามสิบหกตารางเมตรราคาเริ่มต้น หนึ่งจุดห้าห้า ล้านบาทครับ
เข้ามาภายในห้องนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยขอพูดถึงพื้นหน่อย
อ่า
พื้นที่นี่นะครับเขาจะให้มาเป็นวัสดุที่เรียกว่า เอส พี ซี ครับ
ครับ
ซึ่งจะเป็นลายไม้แล้วก็คุณสมบัติของเขาเนี่ยจะกันน้ำแล้วก็กันปลวกนะครับ
อืม ครับ
อีกอย่างหนึ่งคือระดับพื้นถึงฝ้าภายในห้องเนี่ยจะอยู่ที่
อืม
สองจุดสี่เมตร
สองจุดสี่ เมตร
อ่า และรูปแบบการขายของที่นี่เนี่ยเขาจะเป็นรูปแบบ fully fitted นะครับซึ่งจะให้เฟอร์นิเจอร์
อ่า
built in ในบางส่วน ก็คือส่วนของตู้เสื้อผ้าแล้วก็ชุดครัวนั่นเองครับ
ครับ ครับผม
รวมถึงอย่างอื่นด้วย อย่างแรกเลยก็คือประตูทางเข้าห้องเขาจะให้
อ่า
digital door lock มา
อันนี้มันเป็นห้องตัวอย่างเขาเอาออกไปให้เดินเข้าออกสะดวกอ่าแต่จริงจะมี digital door lock มาอยู่ด้วยนะ
อ่าจะได้สะดวกแต่จริงๆจะ มีใช่ครับ ใช่ แล้วก็พื้นที่ส่วนเนี้ย
อืม
ส่วนแรกของห้องเนี่ย ก็จะเป็นพื้นที่ living room
ครับ
ด้วยขนาดเนี่ยค่อนข้างกว้างเหมือนกันพี่ปั้น
จริงๆแล้วห้องนี้เป็นห้องใหญ่ที่สุดในโครงการแล้วล่ะ ถือว่า living ค่อนข้างใหญ่แบบ
ใช่ครับ อืม
สามคนได้นะ
อยู่กัน สองสาม คนสบายๆไม่อึดอัด ผมมองว่าตรงเนี้ยเป็นไฮไลท์เลยนะของโซนนี้
อืม
เพราะว่าวางโซฟาได้หลายขนาด อย่างที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นโซฟาที่เขาบิวมาตามแนวผนังเนาะ
อ่า
ก็สามารถนั่งได้ประมาณ
ครับ
สามสี่ คนแบบที่พี่ปั้นบอกหรือว่าใครที่ชอบนอนดูทีวีแบบผม
อืม อ่า
อาจจะวางเป็นโซฟาตัว L
โซฟาตัว L
นอนดู Netflix ตรงนี้ได้เลย หรือว่าใครที่รองรับแขกอาจจะวางเป็น
อืม
sofa bed ก็ได้
อ่า เผื่อมีแบบญาติหรือเพื่อนมานอนบ้างอ่าตรงนี้ก็ปรับเป็นโซฟาที่เป็นเตียงนอนได้
ครับ ดึงออกมาไม่ไม่บังทางเดินด้วยนะครับ
อ่าแล้วก็ฝั่งตรงข้ามกันตรงนี้เหมาะสำหรับการทำเป็น built-in แบบพวกตู้เก็บรองเท้าชั้นวางของเลย
อืมแบบนี้ได้เลย
อันนี้เขาทำให้ดูเป็นไอเดียแล้วนะว่าเรามาเก็บรองเท้าตรงใกล้กับประตูทางเข้าก็ได้
ครับ ใช่ครับ อีกส่วนหนึ่งของห้องทุกคนเข้ามาตรงนี้เนี่ยจะเจอกับพื้นที่นิดนึงด้านหน้า ตรงนี้เหมาะกับการวางตู้เย็นนะครับ เพราะว่าภายในครัวเนี่ยเขาจะ built-in แบบนี้มาให้แบบที่ผมบอกไป แล้วก็ชุดครัวที่เขาบิวมาให้เนี่ยสำหรับห้องใหญ่ห้องนี้นะครับจะได้เตาไฟฟ้ามาด้วยแบบสองหัวของเตก้านะครับ แล้วก็ระยะทุกคนจะเห็นว่าเราสามารถเดินเข้าออกได้ค่อนข้างสะดวก แล้วก็ทำให้เราได้แสงจากระเบียงเนี่ยเข้ามาสู่ภายในห้องเยอะขึ้นด้วยนะครับ ส่วนระเบียงของที่นี่เนี่ยเขาจะแขวน condensing unit ไว้ด้านบนนะฮะทำให้เราสามารถใช้งานพื้นที่ระเบียงได้อย่างเต็มที่ อย่างที่เราเห็นนะครับเขาจะวางเครื่องซักผ้าไว้ให้ดูว่าพื้นที่ตรงนี้สามารถวางเครื่องซักผ้า แล้วก็มีพื้นที่ให้เราสามารถใช้งานได้สะดวกครับ
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งของห้องนะครับ อย่างที่บอกไปว่าห้องนี้เนี่ยเรียกว่าห้อง one bedroom plus แต่ว่า plus ของเขาเนี่ยไม่ได้กั้นเป็นห้องอเนกประสงค์นะฮะแต่จะเป็นพื้นที่ที่อยู่ด้านหลังผมแทนนะครับ จะเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ใช้งานเป็นฟังก์ชันต่างๆ ได้ ไอเดียของห้องตัวอย่างเนี่ยเขาใส่เป็นโต๊ะทำงานนะฮะ เป็นไซส์ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ทำเป็นมุมนั่งทำงาน ถ้าใครอยากจะเก็บของเพิ่มเติมอ่ะ ด้านบนอ่ะทำเป็นชั้นวางหรือบิวเป็นตู้เก็บของให้เป็นสัดส่วนก็ได้นะครับ ข้างๆกันตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะฮะ ห้องน้ำอ่ะก็มีการแยกโซนแห้งโซนเปียกมาให้ ใส่กระจกฉากกั้นมาให้ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวห้องน้ำมาติดเครื่องทำน้ำอุ่นมาให้ด้วย และที่ผมอยากจะพามาดูคือห้องนอน ตำแหน่งห้องนอนนะครับจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะครับ ตัวห้องนอนเนี่ยเขาจะกั้นด้วยประตูกระจกบานเลื่อนสอนตอนแบบนี้มาให้นะฮะ ซึ่งได้ความเป็นสัดส่วนกันเสียงได้ระดับหนึ่ง แล้วพอเราได้เป็นบานกระจกแบบนี้นะครับ ยังทำให้เราสามารถแชร์แสงธรรมชาติจากในส่วนห้องนอนอ่ะมายังส่วน living ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านในห้องนอนนิดนึงนะฮะ เออคุณผู้ชมห้องนอนนี่ไซส์ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะ เราวางเตียงแบบ queen size ได้ หรือว่าใครอ่ะอยากนอนกว้างๆเนี่ยผมว่าปรับเป็นเตียง king size ก็ได้ แต่อาจจะลดขนาดโต๊ะข้างหัวเตียงลงนะครับ ตรงนี้ก็จะมีหน้าต่างช่องแสงให้เปิดระบายอากาศได้นะฮะ แล้วห้องนี้ได้ตู้เสื้อผ้า built-in เนี่ยขนาดใหญ่เลยนะครับ ลองเปิดดูแล้วก็จะมีเป็นแบบประมาณสักสี่หน้าบาน ซึ่งเก็บเสื้อผ้าได้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ห้อง one bedroom plus size เนี่ยจะได้แอร์ถึง สอง ตัวด้วยกันก็คือในห้องนอนแล้วก็ห้อง living ครับ
ถัดมานะครับจะเป็นห้อง one bedroom ขนาด สามสิบเอ็ด ตารางเมตร ห้องนี้เนี่ยเหมาะกับการอยู่ หนึ่งถึงสอง คนกำลังดีครับ ไม่อึดอัดจนเกินไป ส่วนแรกของห้องจะเป็นพื้นที่ living room ที่มีขนาดใกล้เคียงกันกับห้องก่อนหน้านี้เลยครับ จะเล็กลงกว่านิดนึง ลักษณะการจัดทุกคนจะเห็นว่าเขาสามารถเลือกวางโซฟาได้หลายแบบเหมือนกันนะฮะ แต่ถ้าเป็นผมนะครับ ผมอาจจะลดขนาดโซฟาลงหน่อย เพื่อให้เหลือพื้นที่ด้านข้างตรงนี้สำหรับวางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารสำหรับ สองถึงสาม ที่นั่งนะฮะ แล้วก็ด้านในตรงนี้จะมีพื้นที่ครัวที่อยู่ติดกับระเบียงนะครับ จริงๆ ด้วยลักษณะของพื้นที่เนี่ยเราสามารถกั้นเป็นครัวปิดก็ได้ แต่ถ้าใครที่ไม่อยากต่อเติมเป็นประตูนะครับ ก็อาจจะติดเป็นม่านก็ได้ เพราะว่าม่านเนี่ยก็ช่วยบังควันในการประกอบอาหารได้ในระดับหนึ่งเหมือนกัน ตรงนี้จะช่วยประหยัดงบด้วยครับ แล้วก็ชุดครัวตรงนี้เนี่ยเขาก็จะ built-in มาให้เหมือนเดิมเลย คือเราไม่ต้องไปต่อเติมเพิ่มนะครับ จะได้เป็นเตาไฟฟ้าแบบสองหัวของเตก้าเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ด้านในตรงนี้จะมีขนาดของระเบียงเนี่ยใกล้เคียงกันกับห้องเมื่อกี้นะครับ ที่สามารถวางเครื่องซักผ้าแล้วก็ใช้งานได้สะดวกด้วย ส่วนถัดไปนะครับ บริเวณหน้าห้องน้ำตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่ามีพื้นที่ที่กว้างกว่าปกตินิดนึงทำให้ผนังผืนนี้เราสามารถ built-in ได้นะครับ อาจจะทำเป็นชั้นวางของหรือว่าชั้นวางรองเท้าก็ได้ ถ้าใครที่มีรองเท้าเยอะหน่อยนะฮะ ส่วนด้านในตรงนี้เนี่ยจะมีพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ลักษณะเว้าเข้าไป จริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้จะเป็นพื้นที่ว่าง ทางโครงการก็ทำให้ดูเป็นไอเดียว่าทำเป็นชั้นวางของเพิ่มหรือว่าตู้เสื้อผ้านะครับ อันนี้จะเหมาะกับการที่เราอยู่กันแบบสองคน หรือว่าใครที่มีเสื้อผ้าเยอะหน่อย ก็ทำแบบนี้ก็เป็นไอเดียที่ดีเลยครับ ด้านข้างของผมตรงนี้นะฮะจะเป็นส่วนของห้องน้ำที่ภายในเนี่ยเขาแยกส่วนเปียกส่วนแห้งมาให้พร้อมเลย แล้วก็ส่วนอาบน้ำเนี่ยก็ยังติดเครื่องทำน้ำอุ่นมาให้เหมือนเดิมนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งด้านนี้จะเป็นส่วนของห้องนอนที่เขาจะกั้นด้วยประตูกระจกบานสไลด์นะครับ ซึ่งได้เป็นบานใหญ่เหมือนกัน ตรงนี้จะช่วยให้ห้องเนี่ยดูโปร่งและโล่งยิ่งขึ้น รวมถึงจะได้แสงภายนอกเข้าสู่ภายในห้องด้วย ลักษณะภายในห้องนอนเนี่ยจะสามารถวางเตียง ห้า ฟุตกำลังดีครับ เพื่อที่ด้านข้างตรงนี้ยังจะมีพื้นที่ให้เราสามารถทำโต๊ะเครื่องแป้งได้นะครับ แล้วก็ปลายเตียงเนี่ยเขาจะ built-in ตู้เสื้อผ้ามาให้เรียบร้อยเลยครับ
และสุดท้ายนะครับผมพามาดูห้อง type เริ่มต้นของโครงการนะครับก็คือสตูดิโอขนาดประมาณ ยี่สิบสี่ ตารางเมตรนะฮะราคาเริ่มต้น หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทนั่นเองนะครับซึ่งเป็นห้อง type ที่มีจำนวนเยอะสุดด้วยนะฮะห้องนี้นะครับจะเห็นว่าพอเราเข้ามาเนี่ยจะเป็นพื้นที่ living ก่อนเลยนะครับแต่ว่าระยะผนังจากผนังเนี่ยอาจจะไม่ได้กว้างมากอยู่ที่ประมาณสัก สอง เมตรนิดๆนะครับเพราะว่าห้องเนี่ยเหมาะกับการอยู่คนเดียวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนะถ้าจะติดทีวีนะฮะผมมองว่าติดไซส์ประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบ นิ้วอ่ะกำลังดีต่อระยะสายตาในการนั่งหรือว่านอนดูนะฮะส่วนที่ผนังฝั่งนี้ที่เราติดตั้งทีวีนะครับผมแนะนำว่าเราอ่ะอาจจะทำเป็นพื้นที่เก็บของเยอะๆหน่อยนะครับอาจจะทำเป็นตู้แขวนด้านบนอ่ะ built-in ตรงนี้เป็นที่เก็บรองเท้าก็ได้นะครับหรือว่าถ้าใครไม่อยากทำที่เก็บรองเท้าด้านข้างตรงเนี้ยเราก็สามารถ built-in ตรงชั้นวางของตรงเนี้ยให้เขาสูงขึ้นนิดนึงนะฮะแล้วก็เอาพวกรองเท้าเนี่ยใส่กล่องเข้าไปเก็บที่โซนด้านล่างก็ได้ครับ จริงๆแล้วห้องนี้นะฮะเหมาะกับการอยู่คนเดียวเพราะฉะนั้นไอเดียของห้องตัวอย่างเนี่ยเขาวางเป็นโต๊ะข้างแบบนี้ที่สามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันเป็นวางเครื่องดื่มหรือว่านั่งกินข้าวตรงนี้ได้นะครับหรือว่าถ้าใครรู้สึกว่ามันเกะกะเนี่ยอาจจะเลือกเป็นรูปแบบโต๊ะสี่เหลี่ยมแล้วพับเก็บได้เวลาที่เราไม่ใช้งานน่ะก็ไปเก็บไว้ตามขอบผนังทำให้ไม่ไปเกะกะทางเดินด้วยนะฮะส่วนทางนี้จะเป็นทางเข้าไปสู่โซนครัวเปิดนะครับซึ่งโซนครัวเปิดเนี่ยก็จะคล้ายๆกับห้องที่ปาพาไปดูขนาดแบบพอๆกันเลยนะครับแต่ว่าห้องไซส์เริ่มต้นอย่างสตูดิโอเนี่ยเขาจะตัดตัวเตาแม่เหล็กไฟฟ้าออกไปนะครับถ้าใครอยากทำอาหารจริงๆจังๆอ่ะผมแนะนำว่าเราไปซื้อเตา induction แบบเสียบปลั๊กก็ได้ตำแหน่งตรงนี้เขาจะมีปลั๊กให้เราสามารถเสียบได้อยู่แล้วด้วยแต่ในโซนครัวตรงนี้ก็ยังมีระเบียงภายนอกนะฮะให้เราออกไปสูดอากาศหรือว่าวางเครื่องซักผ้าตากผ้าได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วสุดท้ายผมพาดูอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างนะครับอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้อ่าเริ่มจากตรงตำแหน่งที่ช่างภาพอยู่ก่อนอันนี้จะเป็นห้องน้ำคล้ายๆกันนะครับมีการแยกโซนแห้งโซนเปียกไว้ให้ตรงกลางห้องเนี่ยอันนี้จะเป็นตำแหน่งของตู้เสื้อผ้านะครับซึ่งเอ่อถ้าอยู่สองคนอ่ะผมว่าไซส์เนี่ยก็เก็บเพียงพออยู่นะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นพื้นที่ทางเข้าไปสู่พื้นที่เตียงนอนนะฮะที่บอกว่าเป็นพื้นที่เพราะว่าห้องรูปแบบสตูดิโออ่ะเขาจะไม่กั้นอยู่แล้วถ้าการที่เราไปกั้นผนังหรือประตูเพิ่มขึ้นมาเยอะๆอ่ะห้องมันจะดูอึดอัดหรือว่าคับแคบลงเขาก็เลยทำเป็นพื้นที่ที่เดินเชื่อมโยงแบบนี้ไว้ให้แต่ถ้าใครรู้สึกว่าเออมันโหวงๆไปอ่ะผมมีไอเดียตรงนี้เราไปติดเป็นผ้าม่านก็ได้นะเวลาที่เวลานอนอยากให้ห้องมันดูแบบไม่กว้างจนเกินไปอ่ะแล้วก็รูดผ้าม่านแล้วแอร์ก็ไม่ไหลออกไปที่ส่วนด้านนอกด้วยนะครับซึ่งห้องตัวอย่างเนี่ยเขาวางเป็นเตียงแบบห้าฟุตไว้ให้อันนี้ถ้าใครรู้สึกว่าเอ้ยมันฉันอยู่คนเดียวมันใหญ่ไปเราก็ปรับเตียงเป็นแบบสามฟุตครึ่งก็ได้เอาไปชิดผนังทำให้มีพื้นที่ข้างๆเตียงฝั่งเนี้ยเยอะขึ้นวางโต๊ะข้างหัวเตียงได้ใหญ่ขึ้นด้วยครับ
จากจุดเด่นที่เราสองคนกล่าวมาข้างต้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทำเลที่อยู่ใกล้กับนิคมอุตสาหกรรมอมตะนครนะครับ
ครับ อืม
มีตลาดแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์รายล้อม รวมถึงตัวโครงการนะครับที่มีพื้นที่สีเขียวกว่าหกไร่แล้วก็พื้นที่ส่วนกลางให้ใช้งานเนี่ย
ครับ
ผมมองว่าโครงการนี้นะครับนอกจากจะเหมาะกับการอยู่อาศัยเองแล้วเนี่ยการซื้อเพื่อลงทุนปล่อยเช่าก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจไม่น้อยเลยครับ
ครับ
จากที่เราสองคนสำรวจกันมานะครับ คนที่เช่าพื้นที่พักอาศัยในโซนนี้เนี่ยจะแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มหลักๆ กลุ่มแรกก็คือจะเป็นคนที่เช่าอพาร์ตเมนต์หรือว่าคอนโด
อืม อ่า
low rise นะครับที่อาจจะไม่ได้มีพื้นที่ส่วนกลางให้ใช้งาน หรือว่ามีน้อยเนี่ยค่าเช่าต่อเดือนจะอยู่ที่ประมาณ สามพันแปดร้อย ถึง สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ
ครับ
ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งจะเป็นกลุ่มที่เช่าคอนโด
อืม
low rise นะครับที่มีส่วนกลางมาตรฐานจำพวกสระว่ายน้ำหรือว่าฟิตเนสให้ใช้งานเนี่ย
อ่า
ค่าเช่าจะขยับขึ้นมาอยู่ที่ประมาณสัก สี่พันห้าร้อย ถึง หกพัน บาทต่อเดือนครับ
อ่าซึ่งจากสองกลุ่มที่ปาร์คกล่าวมานะครับผมมองว่าโครงการ EARN by L P N น่ะจะมีจุดแข็งกว่าสองกลุ่มนี้หลักๆอยู่สามข้อ
อืม ครับ
ข้อแรกก็คือเป็นโครงการที่มีพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่และส่วนกลางอ่ะกว่าหกไร่แล้วก็ค่าส่วนกลางอ่ะไม่สูงมากด้วยเพียงแค่ยี่สิบบาทต่อตารางเมตรต่อเดือนข้อที่สองอ่ะคือเป็นโครงการที่มีการจัดสรรการจอดรถค่อนข้างชัดเจนแยกระหว่างรถยนต์แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์แล้วก็มีการทำหลังคาคลุมไว้ให้เรียบร้อยสามารถบังแดดบังฝนได้นะฮะ
อืม ครับ ครับ อืม ไม่ร้อน ครับ
ข้อที่สามก็คือเป็นโครงการของ LPN ที่ในอนาคตเนี่ยจะมีการใช้นิติของ แอล พี พี มาบริหารจัดการ
อืม
ซึ่งนิติของ แอล พี พี เนี่ยเราสองคนน่ะก็ไปดูโครงการที่กรุงเทพมาแล้ว เขาจะมีจุดเด่นเรื่องของความเข้มงวดเรื่องการบริหารจัดการปัญหาต่างๆ
ครับ อืม
กับลูกบ้านได้ค่อนข้างดีนั่นเองนะครับ
ครับผม
ซึ่งจากเหตุผลทั้ง สาม ข้อที่กล่าวมานะครับ เราสองคนเลยมองว่าโครงการ
ครับ
EARN by L P N เนี่ยอาจจะทำราคาค่าเช่าได้สูงกว่าโครงการเพื่อนบ้านสักเล็กน้อยนะครับราคาคาดการณ์เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก
อืม
ห้าพันห้าร้อย บาทถึง หกพันห้าร้อย บาทต่อเดือนนะฮะ
ครับผม
ซึ่งถ้าเราซื้อห้องสตูดิโอ type เริ่มต้นนะครับในราคาประมาณสัก หนึ่ง ล้านนิดๆพร้อมแต่งแล้วนะฮะราคาคาดการณ์หรือว่ายิวต่อปีเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ
ครับ อืม
ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ต่อปีครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือจุดเด่นของโครงการ EARN by L P N นะครับวันนี้พวกเราทั้งสองคนก็ต้องขอขอบคุณทาง
ครับ
L P N Development ด้วยนะฮะที่ให้เข้ามาเจาะลึกจุดเด่นของโครงการนี้นะครับและอย่าลืมนะครับโครงการเขาจะ presale ในช่วงปลายเดือนกันยายนนี้แล้วด้วยครับ
สำหรับใครที่สนใจและอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็สามารถเข้ามาติดต่อได้ที่สำนักงานขายได้เลยนะครับ
อืม ครับ อืม
และอย่าลืมกด subscribe ให้พวกเราทางช่องทาง YouTube แล้วก็ติดตามพวกเรา ThinkofLiving ทางช่องทางอื่นๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ The Sneak ผมกับพี่ปั้นขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ